สวัสดีครับผมครับผมช่างฤทธิ์นะฮะหัวหน้าช่าง
สวัสดีครับ
Honda Bigwing Chiangmai นะครับ แล้วก็
หนึ่งบิ๊กวิงครับผม
ครับผม วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เนาะในคลิปใหม่ๆ เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่มาครับวันนี้ คือตัวนี้นะครับ
มันคืออะไรพี่
มันคือนะฮะน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ
ครับ
สามารถ เติมได้เลยนะครับ โดยที่ผสมกับน้ำมันเบนซินเลยนะครับ ที่ถังน้ำมันเลย
พี่เปิดฝาถังแล้วก็เทใส่เลย
ได้เลยครับผม เนี่ยมันจะช่วยขจัดคราบเขม่านะครับ ที่ตกค้างเนาะคราบคาร์บอนอะไรต่างๆในที่มันอยู่ในท่อไอเสียเนี่ย
ครับ
หรือว่าในห้องเผาไหม้นะครับ ในลูกสูบวาล์วไอดีวาล์วไอเสียนะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะให้ใช้งานได้
อืม
ดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ครับ
ความสึกหรอมลดลงนะครับ แล้วก็ช่วยกันเรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยสำคัญเลย ซึ่งรถของเราก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว
ครับก็
ถ้าเพิ่ม
ยิ่งประหยัดน้ำมันไปอีก
ตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันจะประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ
อ๋อ ครับ
ลดค่าใช้จ่ายเรื่องการดูแลรักษาของเครื่องยนต์ไปอีก
อืมความถี่ในการเติมอะพี่มันจะต้องเติมแบบเติมได้เลยไหมสมมติออกรถไปปุ๊บเงี้ย
มันช่วยได้เยอะเลย เติมได้เลย ไม่จำกัดกิโลเลยครับ
อ๋อ
เราเติมได้ตั้งแต่ออกรถไปเลยก็ได้
คือจะขี่รถออกก็เติมได้เลยก็คือมันใช้งานได้เลยงั้นเหรอพี่อ๋อ
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่ามันเริ่มต้นขจัดคราบตั้งแต่แรกๆผมก็ว่าดี
ครับ
นะครับ ซึ่ง1ขวดเนี่ยมัน45มิลลิลิตรนะครับ
ครับ
ใช้ผสมกับน้ำมันในถัง สมมุติว่าเป็นตระกูล500เนาะมันอยู่ที่ประมาณ17ลิตร
ครับ
ก็เติมไปเลย1ขวดเนาะเพราะว่าอัตราการผสมของมันเนี่ย ประมาณ10ลิตรต่อ1ขวด
ก็เต็มถัง
เต็มถังก็เติมไปขวดเลย
เต็มถังก็ขวดหนึ่งอ๋อครับอืม
นะครับแล้วก็ ผมแนะนำอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกๆ 3,000 โลเลย เพราะว่าในของมันเนี่ยสเปคมันเนี่ย คือ1ขวดเนี่ยมันใช้ได้ ประมาณ 3,000 กิโล
ครับอืม
ครั้งหนึ่งประมาณเนี้ยนะครับ เราจะเติมถังเว้นถังก็ได้ไม่เป็นไร
3,000โลเติมหนึ่งขวด
3,000 โลก็ได้
พี่3,000โลนี่มันใช้รถนานไหม
โอ้ยก็ถ้าสมมุติว่าคนใช้งานประจำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณสักเดือนนะ
ขวดเท่าไหร่
เดือนสองเดือนโอ้โหไม่อยากบอกราคาเลย60 บาทครับผม
หมายถึงว่าขี่รถ3,000โล
ขวดหนึ่ง เราจะใช้กี่ขวดก็ได้แล้ว
60 บาท
แต่เราเลยสมมติว่าเราอยากเติมถังเว้นถังใช่ไหม3,000โลผมว่ามันน้ำมันถังหนึ่งมันไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
ครับ อ๋อครับ
เราก็เติม ถังเว้นถังก็ได้
อืมเต็มถังทีนึงเติมแล้วก็เต็มถังอีกทีนึงแล้วก็เว้นแล้วก็ไปเต็มถังอีกทีนึงอ๋อ
ใช่ เติมได้เลยนะครับ
ครับ
เนาะ
คุณสมบัติมันคือช่วยล้างหัวฉีดโดยเฉพาะเลยใช่ไหม่พี่คุณสมบัติหลักมัน
ใช ทำความสะอาดในห้องเผาไหม้เนาะ
ครับ
เนี่ยมีหมดเลยคราบเขม่าต่างๆคราบคาร์บอนต่างๆที่อยู่ในวาล์วไอดีวาล์วไอเสียห้องเผาไหม้ทั้งหมด
ครับ อืม
นะครับมันสามารถช่วยขจัดได้เนาะเพียงแค่เติมผสมกับน้ำมันเบนซินแค่นั้นเอง
ครับ
ใช้วิธีใช้การง่ายมาก
แล้วนี่คือของ Honda แท้เลยใช่ไหมพี่
ของ Honda ครับอันนี้เพิ่งมาใหม่ๆเลยสดๆซิงๆเลยเนี่ย
ใหม่สดๆร้อนๆครับผม
พอมาปุ๊บก็มาแนะนำให้ลูกค้าเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาไลฟ์มาบอกกันเลยนะครับ เราทำคลิปบอกเลยว่ามันดีแค่ไหนนะเดี๋ยวลองใช้ดู
ครับ ครับ
นะครับเนาะมันช่วยได้หลายอย่างช่วยยืดอายุเครื่องยนต์ด้วยอะไรด้วยนะครับ
อืม ดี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 
ดีเพราะ Honda เขาทำของมาให้ใช้ก็ลองใช้ดูมีไอ้นี่ด้วยนะ น้ำยาล้างโซ่นะ
ครับ
Honda เพิ่งทำออกมานะครับก็ผมลองใช้แล้วก็โอเค
อืม
มาซื้อหาได้ครับผมราคากระป๋องละประมาณ350 บาทเองก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับก็ลองเข้ามาทดลองใช้กันดูเนาะ นะครับแล้วก็อย่าลืมพี่หนึ่งโปรโมชั่น
โปรโมชั่นนะครับเดือนพิเศษเลยฮะเดือนนี้นะครับถ้าสมมติว่าลูกค้าออก รถนะครับ CBR 500R เนี่ยโปรโมชั่นนี้โหดร้ายจริงๆเจ็บปวดมากๆใช่ครับ
ยอมเลยผมยอมเลย
มีเงิน 3,000 บาทก็ได้ขี่บิ๊กไบค์เลยนะครับ
แล้วตอนมารับรถอ่ะจ่ายอะไรเพิ่มไหม
รับรถไม่ต้องจ่ายแล้วเฮ้ยจองมัดจำรถไว้
ไม่ต้องจ่ายแล้ว
3,000 บาท
อ่าฮะ
แล้วก็วันรับรถมาขี่ออกไปเลย ง่ายครับโปรโมชั่นสำหรับ CBR 500R ในเดือนนี้สุดยอด นะครับถ้าสนใจนะครับสามารถเข้ามา หน้าโชว์รูมเรามาดูรถก่อนก็ได้นะครับหรือว่า
รถเรามีร
ใช่หรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยถ้ายังงงเฮ้ยพี่มันทำยังไง
ถเยอะ มาสอบถามได้
สามารถ inbox สอบถามรายละเอียดเข้ามาในเพจ Honda Bigwing Chiangmai ได้ครับหรือว่าใน LINE Official
อ่าฮะ
ที่เรามีนะครับคือ
ครับ
@bigwing Chiangmai นะครับหรือว่าติดตามคลิปต่างๆนะครับ
ได้ในช่องทาง
ที่เราจะทำมาคือวันอย่างวันนี้เนาะเราก็มาแนะนำน้ำมันดีๆนะครับเรียกว่าน้ำมันได้ไหมน้ำยา
น้ำยาล้างหัว น้ำยาล้างหัวฉีด
<laughs> เรียกว่า น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับดีๆที่ใช้งานง่ายเนาะที่ Honda เราออกมานะครับติดตามคลิปวิดีโอต่างๆให้ที่
ครับผม
Honda Bigwing Chiangmai ในช่องYouTube Channel
ครับผม
นะครับ
แล้วก็ทางเพจ Facebook
ครับ Honda Bigwing Chiangmai ครับหรือโทรเข้ามาหน้าร้านพี่
053 ครับ 206777 ครับผม
ครับ
สอบถามได้ทั้งเรื่องงานขายนะครับเรื่องงานบริการนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับหรือว่า inbox เข้ามาก็ได้
ได้เลยครับพี่โอเค
นะครับผม เราก็มีประมาณนี้ทั้งโปรโมชั่นดีๆนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆของ Honda นะครับมาแนะนำให้ถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรที่เพิ่มเติมกว่านี้เราก็จะมานำเสนอใหม่ในรอบหน้า
ได้เลยครับ
นะครับผมโปรโมชั่นดีๆนะครับเนาะเราก็เดี๋ยวเข้ามาคุยกันนะครับ
ครับ โอเคครับพี่
สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมกับพี่หนึ่งก็ต้องขออนุญาต ลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ